สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เขาดาวกันเข้าสู่วันวาเลนไทน์ตามเวลาประเทศไทยกันนะคะ อีกไม่กี่วันแล้ว วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าอบอุ่นนะคะ ดิฉันนิติการกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจนินภักดีธรรม และคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ หลายประเด็นต้องคุยกันเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จะยกพื้นที่ให้คุณรัตพลเลยไปอัปเดตความเคลื่อนไหวในฝากฝั่งยุโรปซึ่งตอนนี้อังกฤษก็มีท่าทีล่าสุดต่อสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เข้ามาเร็วๆเลยนะครับ ก็คืออังกฤษเนี่ยเป็นอีกตัวแทนหนึ่งที่เรียกร้องให้มีการเจรจาทางการทูตนะครับ โดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษที่ชื่อลิส ทรัสเนี่ยเรียกร้องให้ทางรัสเซียเลือกแนวทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและการนองเลือดนะครับ แล้วก็เตือนรัสเซียให้งดเว้นความพยายามบ่อนทำลายอธิปไตยของยูเครนนะครับ เธอกล่าวว่าการทางออกนี้เนี่ยเป็นทางออกที่น่าจะนำไปสู่หนทางที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาจุดประนีประนอมได้นะครับ โดยกล่าวถ้อยแถลงนี้ระหว่างการเยือนรัสเซียนะฮะเพื่อหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟในวันพฤหัสบดีนะครับ รัฐมนตรีอังกฤษบอกนะครับว่าหากเกิดสงครามในยูเครนขึ้นจริงเนี่ยก็จะเป็นหายนะต่อประชาชนทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียและอาจจะลามไปถึงความมั่นคงของยุโรปโดยรวมด้วยนะครับ ทางรัสเซียครับมีปฏิกิริยานะโดยกล่าวว่าการเจรจาต้องเคารพซึ่งกันและกันเท่านั้นและ โดยพื้นฐานนี้เนี่ยจะนำไปสู่การกลับคืนสู่สถานการณ์ปกติได้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตจากทางเนโต้ด้วยนะครับนายพลเยนส์ สโตเทนเบิร์กนะฮะเป็นเลขาธิการขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเนี่ยกล่าวว่าตนได้ส่งจดหมาย ไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียแล้วนะเพื่อที่จะร่วมประชุมหารือเพิ่มเติมเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้นะครับที่แนวชายแดนนะรัสเซียก็เดินทางส่งทหารนะไปร่วม ฝึกประลองยุทธหรือว่าซ้อมรบนะฮะที่ประเทศเบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรของรัสเซียนะโดยมีทหาร สามหมื่น คนนะโดยจะมีการซ้อมรบกับทหารของเบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซีย การซ้อมรบเนี่ยจะเริ่มขึ้นวันพฤหัสบดีนะเป็นเวลา สิบ วัน ทางฝั่งของรัฐบาลเคียฟที่ยูเครนเองนะก็ประกาศซ้อมรบเหมือนกันเป็นเวลา สิบ วันนะฮะเริ่มต้นวันพฤหัสเหมือนกันนะฮะโดยระบุว่าจะเป็นการทดสอบเครื่องบินแบบไร้คนขับแล้วก็จรวดต่อต้านรถถังซึ่งเป็นอาวุธที่ชาติตะวันตกส่งให้ยูเครนครับ
นั่นก็เป็นความตึงเครียดที่ทั่วโลกก็จับตากันใกล้ชิดนะคะ ขยับกลับมาที่เรื่องราวของเอ่อคนไทยแล้วก็หน่วยงานศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี นะคะ เป็นองค์กรที่ทำงานกับชุมชนไทยในนครลอสแองเจลิสมายาวนานนะคะ ล่าสุดได้รับรางวัล Presidential Award หรือว่ารางวัลพิเศษจากเอ่อประธานาธิบดีสหรัฐประจำปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของการที่เป็นองค์กรในการต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์ในสหรัฐ โดยเฉพาะการช่วยเหลือเหยื่อซึ่งเป็นชาวไทยมาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็มีส่วนสำคัญในการยกระดับมาตรการการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในสหรัฐให้เข้มข้นมากขึ้นด้วย ซึ่งเรื่องนี้คุณสุภกิจเนี่ยไปเกาะติดเรื่องนี้มา แล้วก็มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่น่ายินดีของชุมชนไทยรวมถึงองค์กรไทยนะครับ ที่คลุกคลีแล้วก็ทำงานช่วยเหลือไม่ใช่เพียงแต่การค้ามนุษย์เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ เรื่องเงินสนับสนุนทางด้านธุรกิจ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทางศูนย์เคยได้รับมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความพยายามของคุณแชนซี่ ชันชนิดมาทรอลที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยที่ทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ จากที่เราเห็นในส่วนของคดีต่างๆ ที่ดังที่สุดก็คดีโรงงานเย็บผ้านะครับ ช่วยเหลือเหยื่อทั้งหมด เจ็ดสิบสอง รายออกมาจากโรงงานที่เรียกได้ว่าเป็นโรงงานนรกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเคยคุยกับเหยื่อเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเหยื่อบอกว่าไม่กล้าจะออกมาเขาเรียกว่า come forward ออกมานะครับ ก็คือถูกกดอยู่ในความกลัวนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของรางวัลนี้ ซึ่งต้องบอกว่าคุณแชนซี่เนี่ยความรู้สึกแรกก็คือมีความรู้สึกดีใจ แล้วก็ตกใจนะครับที่ที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็ภูมิใจไปในตัว แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกับทางศูนย์นะครับ รวมถึงพนักงาน แล้วก็ชุมชนไทยต่างๆ แล้วก็พนักงานที่ให้ความให้ให้ทำงานกับทางศูนย์มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้เสียหายที่กล้าที่จะออกมานะครับ เป็นพยานในคดี แล้วก็ชนะคดีได้รับการเยียวยาไป แล้วก็เมื่อพูดถึงที่มาที่ไปของรางวัลนี้รางวัลนี้นะครับ คุณแชนซี่บอกว่ารางวัลนี้มอบกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งไม่ที่มาที่ไปก็คือเป็นการทำงานร่วมกันของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยกับกระทรวงความมั่นคงทางมาตุภูมิแห่งสหรัฐ หรือว่าแผนก Homeland Security Investigation ที่เป็นคนเสนอชื่อทางศูนย์นะครับ ให้กับทางหน่วยงาน Task Force ของทางประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็คดีล่าสุดที่เพิ่งมีการช่วยเหลือไปที่เราทราบข่าวกันก็คือคดีช่วยเหลือหญิงไทยที่ตกเป็นเหยื่อการค้ากามนะครับ การค้ามนุษย์ที่ล่าสุดมีการช่วยเหลือ แล้วก็ดำเนินคดีนะครับ กับผู้ต้องหาทั้งหมด สามสิบเจ็ด ราย ซึ่งที่น่าเศร้าก็คือ สามสิบเจ็ด รายนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหญิงไทยที่หลอกหญิงไทยด้วยกันเองนะครับ หัวหน้าขบวนการก็คือชาวอเมริกัน จากที่เราทราบข่าวกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีก หกเจ็ด คดีที่ทางศูนย์เนี่ยได้ช่วยเหลือจนเป็นที่มาของรางวัลนี้ คดีที่ คนไทยจะรู้จักดีนะครับก็คือคดีช่วยเหลือแรงงานเกษตรที่ชื่อว่า Global Horizon นะครับที่หลอกคนงานไปเก็บ ผลไม้เก็บพืชผักนะครับที่กรุงเอ่อที่รัฐวอชิงตันแล้วก็รัฐฮาวายช่วยเหลือเหยื่อมาได้หลายร้อยคนนะครับแล้วก็เหยื่อเนี้ยได้รับ ผลกระทบเพราะว่าต้องจำนองที่ดินจากประเทศไทยเพื่อใช้เป็นทุนในการเดินทางมาทำงานในสหรัฐนะครับศูนย์ก็ได้ช่วยเหลือตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เมื่อถามว่าการช่วยเหลือเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยจากการสัมภาษณ์ของคุณแชนซี่นะครับผู้อำนวยการศูนย์เธอบอกว่า ทางศูนย์เนี่ยรณรงค์ให้มีการผ่านกฎหมายในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยให้มีการให้มีหน่วยงานต่างๆเนี่ย มาตรวจตามโรงงานนะครับให้ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานโรงงานความเป็นธรรมกับลูกจ้างแล้วก็ค่าแรงต่างๆนะครับโดย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการเซตมาตรฐาน Code of Conduct ก็คือทางโรงงานเนี่ยจะต้องทำสัญญา เพื่อเป็น ระเบียบที่จะต้องทำปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับก็เป็นที่มาของ Code of Conduct ที่ใช้กันอยู่ในในรัฐแคลิฟอร์เนียในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับที่ผ่านโดย สภาคองเกรสนะครับชื่อว่า Trafficking Victim Protection Act หรือว่า ที วี พี เอ กฎหมายตัวนี้ ถามว่ามีความสำคัญยังไงเวลาเหยื่อเนี่ยได้รับ ความช่วยเหลือออกมาได้รับการเยียวยาใช่ไหมครับแต่ว่าเหยื่อเนี่ย ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อ ในสหรัฐอเมริกาเพื่อต่อสู้คดีหรือว่าใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ ทางทางกฎหมายตัวนี้ก็จะช่วยออกวีซ่าที่เรียกว่า T Visa นะครับ หลังจากสองปีก็จะได้รับใบเขียวแล้วก็สามารถที่จะนำครอบครัวเนี่ยมาอยู่ร่วมกันได้ไม่มีการพรากครอบครัวกันนะครับเกิดขึ้นในปี สองพัน ที่ผ่านมาแล้วก็สุดท้ายครับขอปิดท้ายที่การจัดงาน ยี่สิบหก ปีครบรอบคดีประวัติศาสตร์นะครับที่ทางศูนย์ได้จัดขึ้นที่ดาวน์ทาวน์ลอสแอนเจลิสผมอยากจะนำตรงนี้มาพูดถึงนิดนึงเพราะว่า ได้พูดกับทาง ได้พูดคุยกับทางเหยื่อนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือออกมาบางส่วนนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนมีสีหน้าสีตาที่แฮปปี้นะครับแล้วก็ มีอนาคตมีอนาคตที่สดใสบางรายเนี่ย เปิดร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากทางศูนย์แล้วก็ได้รับ ความช่วยเหลือจนทำให้เขาพูดว่า ทำให้ได้รับคุณภาพชีวิตที่ดี ในสหรัฐอเมริกาที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยนะครับหลังจากที่ต้องอยู่ในโรงงาน นรกเนี่ย มีแต่ว่า วันหนึ่ง ทำงานแล้วก็รอกลับบ้านวันหนึ่งทำงานรอกลับที่พักเท่านั้นนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของความช่วยเหลือแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของ รางวัล Presidential Award ที่ทางไทย ซี ดี ซี ได้รับครับ
นั่นก็คือผลงานต่างๆของไทย ซี ดี ซี อะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ของคนไทย เอ่อ เอ่อ ที่เป็นคนไทยหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเราก็เคยเกาะติดกันมานะคะ แล้วก็สามารถไปอ่านรายละเอียดของ
ใช่
ของเรื่องนี้ได้อะนะคะ ในเว็บไซต์ voa thai ดอท คอม แล้วก็จะมี เอ่อ ชิ้นรายงานที่เป็น เอ่อ วิดีโอออกมาด้วยอะนะคะ เอาละค่ะ มาที่ประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสหรัฐและแคนาดา ซึ่งเราก็เกาะติดเรื่องการประท้วงในแถบชายแดนเนี่ยใกล้ชิดในช่วงนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยสะเทือนกับอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเห็นได้ชัด หลายบริษัทนะคะ ทั้ง Ford General Motors แล้วก็ Toyota Honda เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าก็ได้รับผลกระทบจนต้องระงับและลดกำลังการผลิตชั่วคราวกันไปนะคะ โดยการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกว่าขบวนเสรีภาพเนี่ยเข้าสู่วันที่สี่แล้วพิกัดเนี่ยคืออยู่ที่ Ambassador Bridge นะคะ ซึ่งหลายคนจับตาเพราะว่าพิกัดนี้เป็นจุดผ่านแดนที่มีความหนาแน่นระหว่างแคนาดากับสหรัฐ ก็คือเชื่อมต่อกับรัฐออนแทรีโอกับรัฐมิชิแกนของสหรัฐ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นเส้นทางที่สร้างมูลค่าการค้าระหว่างสหรัฐและแคนาดาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าระหว่างสองชาติ ทีนี้ที่กระทบกับบริษัทยานยนต์ก็คือ Ford นะคะ เพิ่งจะกลับมาเปิดโรงงานในแคนาดาเมื่อวันพฤหัสบดี เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการขาดชิ้นส่วนการผลิตก็เลยต้องปิดไปชั่วคราว ส่วน General Motors ก็คือยกเลิกการผลิตรถยนต์ เอส ยู วี ในวันพุธและวันพฤหัสในรัฐมิชิแกน เพราะปัญหานี้ ส่วน เอ่อ Stellantis นะคะ หรือ Fiat Chrysler ก็บอกว่าโรงงานในแถบอเมริกาเหนือยังพอเดินเครื่องต่อไปได้ แต่ว่าก็รู้แล้วล่ะว่าปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนจากการประท้วงเนี่ยทำให้ต้องปรับลดเวลาการทำงานในบางพื้นที่ส่วน Toyota กับ Honda ก็พูดไปในแนวเดียวกันนะคะ ว่าโรงงานในแคนาดาหลายแห่งต้องระงับการผลิตไปตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา และการประท้วงที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันเนี่ยหลายประเทศก็จับตาว่าอาจจะเกิดการประท้วงที่ในรูปแบบใกล้เคียงกัน อย่างสหรัฐเองมีรายงานว่าจากทางกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิสหรัฐเนาะนะคะ บอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีการประท้วงทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แล้วบอกว่าอาจจะมาถึงกรุงวอชิงตันได้ในในเดือนมีนาคมนี้ด้วย ขณะที่ฝรั่งเศสกับเบลเยียมก็จับตาสุดสัปดาห์นี้เหมือนกัน แล้วก็มีมาตรการที่เข้มงวดในการห้ามการปิดถนนนะคะ แล้วก็จะมีการปรับและจำคุกเป็นมูลค่าสูงทีเดียว หลังจากทางการไปพบแชทออนไลน์ว่าจะมีการประท้วงปิดถนนโดยกลุ่มคนขับรถบรรทุกในลักษณะเดียวกันนี้นะคะเอาละค่ะ ไปอัปเดตสถานการณ์โควิดกันต่อนะคะ ยกพื้นที่ให้คุณรัฐพลซึ่งยังประจำการอยู่ในอังกฤษตอนนี้ค่ะ
มีของอังกฤษแล้วเดี๋ยวจะพาไปญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่อังกฤษนะครับ เจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งราชวงศ์อังกฤษก็ทรงเปิดเผยนะครับ ว่าพระองค์นั้นมีผลตรวจโควิดเป็นบวกนะก็คือติดโควิดเป็นครั้งที่สองนะในรอบสองปีขณะที่พระองค์ก็ได้เข้ารับการรักษาแล้วก็กักตัวดูแลพระอาการอยู่นะครับ เจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงพระชนมายุ เจ็ดสิบสาม พรรษานะครับ แล้วก็ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม พร้อมทั้งเข็มบูสเตอร์เพิ่มนะฮะก่อนที่จะติดครั้งนี้ โดยพระองค์นั้นทรงมีผลตรวจโควิดเป็นบวกครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมนะฮะปีคศ สองพันยี่สิบ นะครับ และที่ญี่ปุ่นคุณนิติการนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะนะครับประกาศขยายเวลามาตรการควบคุมการระบาดในกรุงโตเกียว แล้วก็อีก สิบสอง ปริมณฑลนะครับไปอีกอย่างน้อย สาม สัปดาห์จนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยยังสูงอยู่นะขณะที่ประชาชนจำนวนมากนั้นก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ครับ
สถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ไปในทิศทางขาขึ้นในหลายพื้นที่ของฟากฝั่งเอเชียเลยนะคะตอนนี้ เอาละค่ะไปที่โอลิมปิกฤดูหนาวกันต่อเราก็ติดตามทำข่าวกันมานะคะล่าสุดนี้รัฐบาลจีนก็พยายามที่จะควบคุมการระบาดของโควิดอย่างเคร่งครัดแต่ว่ามาตรการที่กล่าวมาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปต่อเจ้าภาพโอลิมปิกในครั้งนี้รวมถึงกับเหล่าทัพนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะคุณจนินคะ
ใช่ค่ะคุณนิติการประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะประกาศในพิธีการเปิดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวค่ะท่ามกลางการระบาดของโควิดค่ะว่าจะจัดปักกิ่งเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ให้ปลอดภัยสมบูรณ์แบบและสะดวกสบายให้ได้มากที่สุดค่ะและถึงแม้ว่าทางการจีนนะคะจะมีการบังคับใช้มาตรการที่เคร่งครัดค่ะเพื่อควบคุมโคโรนาไวรัสนักวิเคราะห์หลายๆท่านนะคะชี้ว่าในฐานะประเทศเจ้าภาพจีนได้แสดงความสำเร็จในหลายๆด้านค่ะ หนึ่งค่ะหนึ่งนะคะภายในพื้นที่ควบคุมในกรุงปักกิ่งค่ะเหล่าทัพนักกีฬาโอลิมปิกและผู้ติดตามราว สามพัน คนนะคะจะต้องทำตามกฎต้องอยู่ในบับเบิลนะคะจำกัดการสัมผัสติดต่อกับบุคคลอื่นค่ะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะก็จะมีการตรวจตรารถที่เข้ามาในบริเวณดังกล่าวอย่างใกล้ใกล้ชิดค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนนะคะรวมทั้งมาร์คทอมัสนะคะผู้บริหารบริษัท S เอส ทู เอ็ม Group ที่ให้คำแนะนำด้านการกีฬาของประเทศอังกฤษค่ะอธิบายว่ากฎที่เข้มงวดของจีนนะคะสร้างแรงกดดันมากขึ้นให้แก่นักกีฬาค่ะตัวอย่างเช่นกฎเรื่องการเดินทางของผู้คนทำให้นักกีฬาไม่สามารถออกไปศึกษาเส้นทางการแข่งขันก่อนลงแข่งได้ค่ะนักกีฬาบางส่วนนะคะยังมีการกักตัวเองค่ะไม่ออกไปพบปะผู้คนเพื่อไม่ให้ตัวเองตรวจโควิดเป็นบวกก่อนที่จะเข้าแข่งขันนะคะแล้วก็มีบรรยากาศที่เงียบเชียบของสนามการแข่งขันที่ไร้กองเชียร์อีกด้วยค่ะ มาร์ค ทอมัสนะคะบอกกับ วี โอ เอ ว่าเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกค่ะหากจะพูดว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางกีฬาและอารมณ์ของผู้เล่นค่ะ แต่สิ่งที่เขานึกถึงนะคะก็คือความมานะของเหล่าทัพนักกีฬานะคะ เพราะว่าถือเป็นสิทธิพิเศษค่ะที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิกและใช้ความสามารถระดับสูงในการแข่งขันสิ่งที่นักกีฬาเหล่านี้ชื่นชอบนะคะ ทั้งนี้ค่ะประเทศจีนก็ได้พยายามควบคุมโควิดนะคะแล้วก็ทำการล็อกดาวน์เมืองต่างๆค่ะมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเพื่อป้องกัน ไม่ให้การติดเชื้อนะคะกระทบเข้าไปในบริเวณ กรุงปักกิ่งและนักกีฬาที่มาแข่งขันโอลิมปิกค่ะ สกอตต์ แฮโรลค่ะ นักวิเคราะห์เมืองสถาบันจาก กีฬาจากแรนคอร์ปในกรุงวอชิงตันนะคะ ชี้ว่าการควบคุมการระบาดของทางการจีนนั้นค่ะ สร้างความภาคภูมิใจในหมู่ประชากรจีนนะคะ ว่าประเทศของพวกเขาค่ะ เป็นชาติที่ปลอดภัยไร้โควิด ซึ่งแตกต่างจากโลกภายนอกที่หลายประเทศกำลังต่อสู้กับการระบาดของโอมิครอนอยู่นะคะ สกอตต์ แฮโรบอกว่าประชาชนจีนและทัพนักกีฬาของประเทศจีนค่ะ ตอกย้ำนโยบายเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ที่พูดว่าสิ่งหนึ่งในหลายๆสิ่งนะคะ ที่รัฐบาลจีนได้ทำมาตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด คือการตอกย้ำแนวคิดและเป้าหมายของทางการเมืองของจีนว่าโลกภายนอกประเทศจีนนั้นอันตรายและไม่ปฏิบัติต่อจีนอย่างชอบธรรม ดังนั้นโลกภายนอกจึงไม่บริสุทธิ์หรือดีเทียบเท่ากับประเทศจีนค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของฟากฝั่งโอลิมปิกในกรุงปักกิ่งนะคะ ก็ขอส่งท้ายกันวันนี้ด้วยเรื่องราวของเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับปักกิ่งเกมส์นี่แหละค่ะ มี ห้า เทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะ อย่างแรกก็คือหุ่นยนต์ ซึ่งจีนเลือกใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ในหลากหลายรูปแบบในการช่วยเหลือนักกีฬาทีมงานผู้เข้าชม อย่างเช่น หุ่นยนต์ขนส่งอุปกรณ์ หุ่นยนต์ทำความสะอาด หุ่นยนต์ทำอาหาร เป็นพนักงานเสิร์ฟ แล้วก็ถังขยะอัจฉริยะนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อลดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ จากการควบคุมโควิด อย่างที่คุณเจนินพูดให้ฟังวันนี้ อีกเรื่องหนึ่งคือที่สร้างความฮือฮาคือเรื่องเตียงอัจฉริยะ เพราะเขาบอกว่าในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเขาจะมีเตียงพิเศษที่เหล่านักกีฬาจะนอนหลับพักผ่อนบนเตียงอัจฉริยะที่มีเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลการหายใจ การเต้นของหัวใจ ปรับระดับให้เข้ากับการนอนที่เราอยากจะนอนนะคะ แล้วก็มีรูปแบบการนอนแบบไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับนักกีฬาในการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่แค่นักกีฬานะคะ เพราะว่าผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวที่นั่นก็มีโอกาสได้ทดสอบเตียงเป็นรูปแบบคือเขาทำตู้นอนพิเศษ นอนได้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีการทำความสะอาดหลังจากการใช้ทุกครั้ง อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องการใช้เงินดิจิตอลค่ะ เพราะว่าผู้เข้าร่วมงานโอลิมปิกครั้งนี้จะได้ใช้เงินดิจิตอลในการซื้ออาหาร ค่าเดินทาง แล้วก็พวกของฝากต่างๆในโอลิมปิกด้วย ผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าไปแลกเงินภายในพื้นที่การจัดการแข่งขันโอลิมปิกก็ได้นะคะ อีกเรื่องนึงคือแอปพลิเคชันในการติดตามเฝ้าระวังโควิด ซึ่งจีนก็ให้ความใส่ใจอย่างมากนะคะ ก็ต้องมีการโหลดแอปพลิเคชัน My สองพันยี่สิบสอง เพื่อรายงานข้อมูลด้านสุขภาพทุกวัน แต่ว่าทาง Citizen Lab เนี่ยจับตาว่าแอปนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยด้านข้อมูล และอาจจะทำให้ข้อมูลของผู้ใช้นั้นรั่วไหลก็เป็นได้ และประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนตัวที่ทางบริษัทด้านความมั่นคง Cyber Internet ทู พอยต์ โอ เนี่ยมาแนะนำว่าถ้าจะไป ร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ไปใช้ซะ เพื่อความปลอดภัยและปกป้องข้อมูลส่วนตัวที่มีในเครื่องที่ใช้ประจำ และแนะนำให้สมัครบัญชีอีเมลใหม่รวมถึงบัญชีที่ใช้ท่องอินเทอร์เน็ตด้วย เพื่อความปลอดภัยระหว่างการอยู่ในประเทศจีนช่วงโอลิมปิกปีนี้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสามท่านที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉัน และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ